สวัสดีครับพบกับ KAMSING Family
เขาเลิกทำแล้วอันเนี้ย มันสมัยก่อนแล้วอันเนี้ย
เหรอ เราย้อนยุคไง
อันนี้สองพันสิบเก้าแล้ว
สองพันสิบเก้า นี่มารายการนะครับ
ยกครัว
เต้น ร้องร้องร้องเต้น
ร้องเล่น
ร้องเล่น เต้นกระดิบกระดิบได้ไหม
เต้นยกครัว นี่น้องภู
อ่า
พระเอกพระเอก
ว่าไม่ต้องแต่งเยอะมันรออยู่แล้วไอ้เนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้
จะยิ้มก็ยิ้ม
เข้าประตูตัวเองถนัดอยู่แล้ว
ตอนนี้มันลอยแล้วตอนนี้ยังปวดหัว ผู้สาวๆโทรหาจองไว้กับแม่
ที่ไหนล่ะสาว
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ เอาให้เบสแต่งให้ไหมอ่ะ
ให้เบสทำอะไร
เนี่ย ฮะ
เบสแต่งมาแล้วแต่งเองแล้ว
เหรอ
วันนี้เบสไม่ได้ออกวันนี้โบ๊ทออก
ฮะ นี่พ่อเป็นมือกล้อง
สมัยก่อนเบสออกเยอะแล้วไงสมัยนี้ให้โบ๊ท
ไอ้โบ๊ทนะครับเนี่ยฮะ เป็นไงเป็นไง
พ่อเป็นมือกล้อง
มือกล้องเนี่ยมือกล้องนั่นเนี่ย ใครใครบอกถ่ายไม่ดีต่อยปักแตกเลย เป็นไงเป็นไง
พ่อก็จะแต่งนานหน่อย
พ่อพ่อหน้าดำไง พ่อหน้าดำนะ
พ่อหน้าดำก็แต่งนานหน่อย
เออ แล้วพ่อแต่งงานหน่อย จริงๆแต่งแต่งจริงๆอยากจะบอกว่า แต่งยังไงก็ได้เพราะว่าแต่งแต่งเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิม
โอเค record ห้าสี่สามไป
ห้า สี่สามสอง
สวัสดีครับ ชื่อโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ครับชั้นชั้นห้า ชั้น
ชัดแล้วนะครับ
ครับ อยู่โรงเรียนวิทยาศึกษาป
ป ห้าครับ
โอ้โหเป็นเลยครับห้า
วันเด็กปีนี้ทำอะไรบ้าง ไปไหนเตะบอล
เตะบอลเรียนหนังสือ
อ่าหน้าที่ของเด็กคือ
ยิงประตู
เยอะหน้าที่ของเด็กเออเด็กนี้นะหน้าที่ของเด็กคือยิงประตูครับนี่เป็นนักฟุตบอลครับตอนนี้เป็นอะคาเดมี่ของทีม เมืองทอง
ยูไนเต็ดครับ
อ่าเมืองทองนะครับ ตีดิตีดิ เอาตีเป็นเพลงเลยตีเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาดิ
เก่งนะครับ
คนนี้ไม่ต้องห่วง เอาคนนี้
สงสัยต้องให้ตัวเล็กขึ้นนะพี่ ฮะ ให้น้องขึ้นนะ อ่ะตัวเล็กขึ้นมา
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ ข่าวว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน แต่เธอก็กลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้อง นั้นเข้าใจ แต่สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ แต่สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
พอเริ่มไม่พอแล้ว
เอาพ่อ
แต่สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อยากบอกเลยนะ คนเก่ง
ทีโอเคลูก
แม่เพราะแม่จับเนื้อไม่ได้ว่าโบ๊ทต้องช่วย ลูกสาวชื่ออะไรนะ
เบสค่ะ
เออแล้วเบสก็มาแบบไลฟ์สดกันอ่ะเข้ามาเลย
ถ่ายได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มาอยู่ใน
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูถ่ายเองก็ได้ไม่ต้องฝากพี่ทีมงาน
ไม่ต้องอนุถ่าย
ก็ได้จะโทรโทรไปหาเธอ
ยังยังครับ
เปื่อย
ใจเย็นครับลูกพี่
ก็ได้จะโทรโทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย ก็ได้จะยอมยอมยอมไม่เบา
ไม่ถูก
เตรียมความพร้อมมายังไงซ้อมบ้างไหม ซ้อมทุกวันครับซ้อมที่
ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างครับเพราะบอลมีซ้อมบอลครับ
ผมเพิ่งซ้อมเมื่อคืนครับเหนื่อยเท่าไรก็โทรโทรโทรไม่เบา
แล้วทำไมวันนี้ไม่เอาเพลงตัวเองมาร้องคะ
ก็เพราะว่า
ที่ผมไม่เลือกเพลงตัวเองมาร้องเพราะว่า
ถ้าโบ๊ทเอ้ยที่หนูไม่เลือกเพลงตัวเองมาร้องก็ ถ้าร้องแล้วเดี๋ยวมันแพ้เดี๋ยวมันอาย
ก็ขอกำลังใจจาก แฟนคลับโบ๊ทด้วยนะครับ ทำใจนิดนึงอายหน่อยๆนะครับ อายไหมโบ๊ทอายไหม
ของพ่อแข่งขันใช่ไหมของโบ๊ทขำขันครับ
อะไร
โอเค
งงงงงโอเคครับ พี่บ้านโอเคแล้วครับเสร็จแล้ว
พ่อไม่รู้หรอ
เดี๋ยวหลังจาก
ไปดู KAMSING Family ไหม
เคยดู
ก็ตอนนี้นะครับโบ๊ทก็กำลังจะ เตรียมรายการนะครับ
กำลังจะถ่าย
ใช่
อย่าเพิ่งชวนพ่อคุยพ่อกำลังท่องเนื้ออยู่
ดูไปหาเธอ
โบ๊ทจำเนื้อได้ยัง
แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้ เลย
ยังคงท่องเนื้อกันอยู่ ตลก
ร้องตามตัวต้นฉบับ อย่าใจร้อนที่อยากจะมาร้อง ร้องไปกับเพลงต้นฉบับ ตามจังหวะ
เริ่มแล้วทุกคน กำลังกำลังท่องเนื้อกันอยู่นะคะ
ตายแล้วพ่อรู้ เป็นอย่างนี้ไงลูกถึงเป็นตา หากว่าเธอผ่านมา เพลง หากว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นเธอ
ไปหาเธอ จะไปได้จะใจก็ยอม ไม่
จำเนื้อไม่ได้ โอ้จำเนื้อไม่ได้กลางรายการเลย เอาเอา
แค่อยากให้เธอรักเรา อยากโทษเลยนะ คนเองยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่ทำจะไม่โทษ คำพูดลูกผู้ชาย โม้จริงๆ
สุดยอดสุดยอด
อุตส่าห์เอามาให้ช่วยลูก อภิพี่คว้าไมค์มานี่คือแบบว่า
นี่เป็นไง เสร็จแล้ว
พ่อไปไหนก็ไม่รู้ ร้องอะไรก็ไม่รู้
น้องโบ๊ทอยากขอบคุณคุณพ่อยังไงบ้างคะวันนี้ที่แบบยอมเสียสละมาฝึกซ้อมแล้วมาขึ้นเวทีเพื่อแข่งขันไปด้วยกันอยากขอบคุณอะไรคุณพ่อบ้าง
บอสอยากขอบคุณที่บอสเป็นลูกพ่อมานะโอ้โห
โอ้โห ซึ้งมากเลยลูกซึ้งมากเลย ซึ้งมากเลยลูก แพ้ชนะเป็นไม่สำคัญเลยครับมาหาประสบการณ์ประสบการณ์ดีๆอย่างนี้หายากครับซื้อไม่ได้ไม่มีขายเพราะฉะนั้นสมัครเข้ามานะครับการแพ้ชนะนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่แน่นอนอย่างน้อยเราได้ประสบการณ์ที่ดีครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง
ค่ะ
KAMSING Family ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ